ต่อมา ใบที่ 28 ใบที่ 28 สาวเซ็กซี่ สาวเซ็กซี่ เรียกร้องความสนใจ ไพ่เนี่ยบ่งบอกถึงความยั่วยวน นะการเรียกร้องความสนใจ เป็นคนที่ดูมีเสน่ห์นะ รูปร่างผิวพรรณดีมีเสน่ห์ เซ็กซี่ บ่งบอกถึงความ เขาเรียกว่าอะไร เกิดจากความใคร่เป็นหลัก มีความหลงตัวเองเป็นหรืออาจจะเป็นมองเป็นการหลอกลวงก็ได้ล่อลวงหลอกลวงเนี่ย ถ้าพูดถึงเรื่อง ธุรกิจการงานเนี่ยก็คงจะเกี่ยวข้องกับความสวยความงามนะ มีอารมณ์อ่อนไหว อ่อนหวานอ่อนโยน ชอบ เอาแต่ใจนะมองดูเหมือนชอบเอาแต่ใจชอบให้คนอื่นเนี่ยเอาอกเอาใจซะมากกว่า ชอบคนอื่น ชมชอบ หรืออวยเนี่ย ชอบมาก ในภาพเนี่ยเป็นการเปลือยกายนะแต่ไม่ทั้งหมด แล้วหันมาแค่บางส่วน มันอาจจะหมายถึงการเปิดเผยแต่ไม่ได้เปิดเผยทั้งหมด ให้เห็นแค่บางส่วนเห็นเท่าที่อยากให้เห็น นะครับ หากว่าสนใจหรือว่า ยินยอมพร้อมใจเนี่ยก็อาจจะพร้อมที่จะเผยให้เห็นส่วนที่เหลือทั้งหมดก็ได้ นะครับ ความรัก คนมีคู่ก็ ดูเป็นรักที่หวานแหววดีนะเข้ากันได้ดี นะลงรอยกันมีความสุขดูมีความสุขดีแหละ ส่วนคนโสดเนี่ย คนโสดก็ต้องระวังสักหน่อยนะระวังโดนหลอกระวังโดนยั่วยวนยั่วยุอะไรก็แล้วแต่ ระวังจะหลงเสน่ห์เพศตรงข้ามจนเสียเรื่องเอาได้นะ เสียงานเสียเงินเสียอนาคต มันก็มีส่วนที่เป็นไปได้นะไม่ใช่ทั้งหมดแต่ก็เป็นไปได้ หรือถ้าเกิดว่ามีครอบครัวอยู่แล้วเนี่ยก็ระวังนะ ระวังการยั่วยวนจากเพศตรงข้ามเดี๋ยวจะหลงเสน่ห์เขาให้นะความใคร่เกิดความใคร่เนี่ย อาจจะไปถึงการต้องเป็น ภรรยาน้อยหรือการมีภรรยาน้อย ภรรยาลับๆที่ไม่เปิดเผยตัวตนนะก็เป็นไปได้เช่นกัน แอบกินกันแบบลับๆอย่างนี้นะ ก็ต้องระวัง การเงินเนี่ย ก็ระวังจะหมดตัวหรือว่า อาจจะหมายถึงการที่ ได้เงินมา จากการประกอบอาชีพที่ต้องใช้หน้าตาสรีระ หุ่นอะไรอย่างนี้อย่างเช่น ดารานักแสดงนางแบบ MC พิตตี้ เนี่ยก็เป็นไปได้ทั้งหมดนะครับอาจจะมีมากกว่านี้แต่ว่าก็ยกตัวอย่างเพียงเท่านี้ละกัน ถ้าพูดถึงการงานก็อาจจะได้งาน เพราะหน้าตานะ อาจจะเป็นการได้งานเพราะหน้าตาบุคลิกภาพความสวย มากกว่าความสามารถนะครับ